สวัสดีช่วงตอนเย็นนะครับ มาให้อาหารปลาเช่นเคยนะครับ โดยใช้รำข้าวนะครับ เนื่องจากไม่มี งบซื้อ อาหารสำเร็จก็เลยลอง เอานี่มาทดแทนดูครับดูครับ กินจุจริงๆนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะเริ่มให้เม็ดใหญ่แล้วครับ เม็ดเล็กเปลืองนะครับ รำข้าวเนี่ยแทนได้ครับ นะครับ ตอนนี้เริ่มเริ่มมองเห็นจำนวนตัวปลาแล้วครับ จากที่ไม่ค่อยเอ่อ จะโผล่มาเท่าไหร่ ตอนนี้เห็นแล้วครับ เห็นตัวปลาแล้ว ครับ ใจรักในการเลี้ยงครับ ก็ต้องทนเรื่อยๆ นะครับ กว่าจะถึงปีใหม่ก็ ตัวโตพอดีประมาณ ประมาณสามนิ้วประมาณนี้ครับ เราดูแต่ในกระชังนี่ครับ ถ้าในกระชังนี่โต ได้สักประมาณเท่านี้ จะตักปล่อยออกมาทีละตัวสองตัว เรื่อยๆครับประมาณนั้น เด้อพี่น้อง ข้าวก็รอเกี่ยวอยู่ รถเกี่ยวบอกว่ายังไม่ว่าง อืม ปลาก็เหมือนมีชีวิตเหมือนคนเราตอนนี้ ในกระชัง กำลังโผล่มา โผล่มาจัดการ กินรำข้าวครับ รำข้าวนะครับ ประมาณนี้ในสวน นะครับ ก็รองบ รองบ มาถึงปุ๊บ จะจัดให้ จะจัดให้อ่าเม็ดใหญ่นะครับ ก็ต้องติดตามชมกันไปเรื่อยๆครับ นะครับ จะต้องทำที่ดักตรงนั้นเลย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝาก ไว้แค่เพียงเท่านี้ครับ ไว้พบใหม่กันคลิปใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ